สวัสดีครับ เมื่อวานนะครับมีคนติดต่อสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องตัวเครื่องอัดก้อนนะครับผม ก็เขาจะถามเกี่ยวกับตัว ว่าเขารัน งาน ปกตินะครับแต่ว่าเวลามีอยู่บางจังหวะนะครับที่ อัดก้อนมาแล้วมันเร็วและ pressure มันขึ้นเร็วทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยมันไม่ไหวนะครับ เหมือนกับว่ามันไม่ไหว อาการเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเหตุการณ์ ที่ผมอัดมาให้ฟังกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาวิเคราะห์กันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับผม
ครับพี่จิรศักดิ์หรือเปล่าครับ
ครับครับ
อ่าครับพี่ผม โทรจาก
เครื่องอัดก้อน
บางประภานะ
อ่าครับ
ใช่เครื่องอัดก้อนใช่พี่ คือ ปั๊มผมอะ ถ้าจังหวะที่มันอัดแรงดันขึ้นตามปกติมันจะไม่เป็นไรนะ
ครับ
แต่อยู่ดีๆอะบางจังหวะมันอัดเร็วมากเลย คือ ตัวเกวัดแรงดันบาร์ขึ้นแบบปื๊ดเลยขึ้นแบบเร็วมากแล้วตอนเนี้ยเหมือนมอเตอร์มันไม่ทันปั๊มอะ
ทิป
มันเลยตัดใช่
อ๋อตัวปั๊มพี่มีกี่ตัวสองตัว
มันจะเป็น มอเตอร์ตัวหนึ่งปั๊มอยู่หัวท้าย
อ่าปั๊มอยู่หัวท้ายไอ้ตัวใหญ่อ่ะ พี่ตั้ง pressure ผิด หรือไม่ก็ไอ้ระบบ relief พี่มันไม่ตัด
ระบบ delete มันจะมีตัวปรับแรงดันอยู่สองตัว
อ่าของตัวใหญ่อะมันจะมีวาล์วเว้นด้วยใช่ปะ วาล์วเว้นนั่นแหละมันไม่ชิป
ใช่ครับใช่ วาล์วเว้นไม่ชิปต้องถอดล้างใช่ไหมพี่
อืมน่าจะไฟพี่จ่ายมาไม่ทันหรือว่าระบบพี่รวนสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดไอตัวรีเลย์มันรับสัญญาณมาแล้วปล่อยน้ำมันทิ้งแทงนะตัวใหญ่ต้องไม่ทำงานแต่ของพี่บอกขึ้นเร็วเลยแปลว่าตัวใหญ่ทำงานอยู่
อืม ใช่ ขึ้นแบบขึ้นเร็วเลยปื๊ดขึ้นไปเลย
ใช่
แล้วเครื่องก็ทิป
ตัวใหญ่มันยังทำงานอยู่มันตัดไม่ทันไม่รู้ว่าพี่ใช้ระบบอะไรเป็นตัวตัดตัวใหญ่อะไม่ใช้ pressure switch หรือว่าใช้
ใช่ใช้เป็น pressure switch ครับ
pressure switch มันตัดไม่ทัน ก็แค่นั้นแหละเออ
ต้องไล่ระบบไฟใหม่
ก็เออ ไม่ต้องไล่สิมันตัดไม่ทันก็คือต้องไปตั้งให้มันอ่อนหน่อย แต่มันเป็นแค่บางครั้งใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแค่บางครั้ง
เป็นแค่บางครั้งแปลว่า มันบิ้วเร็วเกินไปพี่อาจจะตั้งตัว relief ของตัวใหญ่อะให้อ่อนลง อย่าไปตั้งเยอะเพราะตอนนี้พี่น่าจะตั้งเยอะอยู่
อืม
ตั้งไว้สัก70 บาร์เองอย่างเงี้ยประมาณนี้ ให้มอเตอร์มันไม่ทิปอะ ต่อให้มันทำงานใช่ป่ะมันก็จะไม่กิน
อ่า ครับ
load เยอะ มันกินเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่ถึงกับทิปอะ
ครับ
เออไปเบาไปเบาลงหน่อย
อ๋อโอเคพี่
เออแค่นั้นแหละครับได้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งให้พี่ดูอีกทีนะเผื่อไม่ใช่ตัวที่
ไม่คิด
พี่ว่านะ
<laughs> แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นประมาณนี้นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับครับ
ถ่าย relief มาให้ดูหน่อยก็ได้ครับวาลเว้นอะไรพวกเนี้ยไอ้ที่มัน shift กับตัว pressure switch พี่อะ
ครับ
อ่า โอเคครับ
ครับผม
ครับ ก็หลังจากฟังเสียงสนทนาเสร็จกันไปแล้วก็พอจับสาเหตุได้ไหมครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังกันเลยแล้วกันนะครับ ปัญหาของเขานะครับก็คือการรัน ที่ pressure ที่สูงเกินนะครับโดยใช้ pressure ปั๊มเนี่ยที่ไม่เหมาะสม ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้มันก็ต้องเท้าความไปถึงเรื่องของตัววงจรไฮโลนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมมีทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูผมจะเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับผมว่าวงจรไฮโลเนี่ยมันจะแบ่งด้วยเป็นปั๊มนะครับ2ตัวนะครับตัวหนึ่งนะครับก็จะมีหน้าที่จ่าย flow อย่างเดียวนะครับไม่ได้จ่าย pressure อีกตัวหนึ่งก็จ่าย pressure อย่างเดียวนะครับไม่ได้เน้นจ่าย flow เดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยนะครับผม เจ้าตัวที่เขาตั้งผิดเนี่ยก็คือเจ้าตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ที่มีหน้าที่จ่าย อัตราการไหลเข้าไปนะครับผม เขาดันไปตั้งตัว pressure เยอะนะครับทำให้มันตัดไม่ทันเจ้าตัว pressure switch เนี่ย pressure switch ที่เขามีมันตัดไม่ทัน pressure มันบิวเกินไปแล้วซึ่งบางทีมันตัดทันบ้างไม่ทันบ้างก็เป็นเรื่องของไฟฟ้านะครับผม แต่บางทีมันก็ตัดไม่ทันพอมันตัดไม่ทันก็จะเกิดอาการมอเตอร์น็อกนะครับผมมอเตอร์ก็จะสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุของเขานะครับผมที่เกิดขึ้น โอเคครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรยังไงก็โทรมาปรึกษาได้เรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ว่าอะไรกันอยู่แล้วนะครับผมถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะครับถ้าช่วยไม่ได้ก็จะแนะนำให้นะครับผมว่าจะต้องทำอะไรยังไงต่อ โอเคครับสวัสดีครับ